สวัสดีครับ วันนี้นะครับครูก็จะมาสาธิตวิธีการประดิษฐ์เหรียญโปรยทานนะครับ ซึ่งวัสดุอุปกรณ์ก็จะมีแค่ 3 อย่างก็คือ 1. ริบบิ้นนะครับ 2. กรรไกรนะครับ แล้วก็ 3 ก็คือเหรียญอาจจะเป็นเหรียญบาทเหรียญ2บาท หรือว่าเหรียญ5บาทก็ได้นะครับ ข้อแนะนำก็คือริบบิ้นที่ใช้นะครับในการทำเหรียญโปรยทานเนี่ย ถ้าจะให้ดีนะครับ ควรจะเลือกเป็นยี่ห้อนี้นะครับ TW Ribbon หรือเป็นยี่ห้อที่เป็นรูปกระดิ่งคู่แบบนี้นะครับก็ได้ 2 ยี่ห้อนี้จะพับได้ง่ายนะครับ แล้วก็ริบบิ้นของเขาเนี่ยจะมีความบางจะไม่ขาดง่ายนะครับสำหรับเหรียญโปรยทานนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีหลายรูปแบบ อันนี้จะเป็นแบบที่เป็นพื้นฐานง่ายที่สุดนะครับ อาจจะใช้สีเดียวนะครับ หรือจะใช้2สีสลับกันแบบนี้ก็ได้ ขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ครูวันนี้นะครับครูก็จะมาสอนวิธีการประดิษฐ์เหรียญโปรยทานที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือตามแบบตรงนี้เลยนะครับ สำหรับขั้นตอนการทำนะครับ เราจะเริ่มจากการตัดริบบิ้นนะครับ ให้มีความยาวประมาณ 25 เซนติเมตรทั้งหมด 4 เส้นนะครับ โดยวิธีการตัดเราจะต้องตัดปลายริบบิ้นแต่ละด้านให้เฉียงแบบนี้นะครับ แล้วก็นำมาทาบกับส่วนต่อไปนะครับ แล้วก็ดึงริบบิ้นเนี่ยให้มีความยาวเท่าๆกัน แล้วก็ ตัด เฉียงแบบนี้นะครับ ได้2เส้นแล้ว ต่อไปก็ตัดเส้นที่3นะครับ ตัดเส้นที่3ตัดเฉียงนะครับ เทคนิคก็คือการตัดจะต้องตัดเฉียงแบบนี้ แล้วก็เส้นที่4เทคนิคก็คือตัดให้เฉียงนะครับ เพื่อเวลาเราพับเราสอดริบบิ้นจะได้ทำได้ง่ายนะครับ หลังจากที่เราตัดริบบิ้นครบทั้ง4เส้นแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการ พับนะครับ เวลาพับ ให้พับ1/3ของริบบิ้นลักษณะแบบนี้นะครับ บางคนถ้าพับครึ่งแบบนี้ผิดนะครับ แล้วก็เวลา ทำขั้นตอนต่อไปเนี่ยริบบิ้นอาจจะสั้นเกินไปได้นะครับ วิธีการพับที่ถูกต้องก็คือพับ1ใน3แบบนี้นะครับ พับทั้ง4เส้นเลยเนี่ยประมาณนี้นะครับ ถ้านึกไม่ออกก็ลองดูตัวอย่างจากของครูแล้วก็พับตามให้เหมือนนะครับ หลังจากที่เราพับริบบิ้นทั้ง4เส้นแล้วนะครับเราก็จะทำการสานนะครับโดย จุดสังเกตก็คือมันจะมีด้านสั้นกับด้านยาวใช่ไหมครับให้เราหันด้านยาวเนี่ยเข้าหาตัวเสมอนะครับเส้นแรก ให้เราวางริบบิ้นเป็นแนวนอนนะครับโดยหางริบบิ้นเนี่ยไปทางขวามือนะครับ เส้นที่2เอาหนีบเส้นที่1ไว้นะครับเนี่ยกางออกแล้วก็หนีบเส้นที่1ขึ้นด้านบนแบบนี้นะครับ บางคนที่ทำผิดก็คือจะเอาริบบิ้นเนี่ยเกี่ยวกันเอามันหายเข้าไปล็อกกันไว้ข้างในแบบนี้นะครับถ้าล็อกกันไว้แค่เส้นเดียวผิดเส้นที่2จะต้องห่อเส้นที่1ไว้ทั้ง2เส้นเลยแบบนี้ถึงจะถูกต้องนะครับวิธีจับให้อยู่บริเวณเนี่ยใกล้ๆใกล้ๆกับปลายตรงนี้ถ้าห่างเกินไปแบบนี้ก็จะทำยากนะครับหรือว่าถ้าติดเกินไปตอนสุดท้ายเราจะสอดเส้นสุดท้ายเราจะสอดเข้าตรงนี้ไม่ได้นะครับให้เว้นระยะประมาณนี้ดูของครูเป็นตัวอย่างนะครับ เส้นที่3นะครับให้หนีบกางออกนะครับแล้วหนีบเส้นที่2ไปทางซ้ายนะครับแบบนี้อย่าลืมว่าด้านยาวอยู่ด้านบนเสมอนะครับขั้นตอนการสานเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าทำได้แล้วก็จะไม่งงละ เส้นสุดท้ายเราก็จะหนีบเส้นที่3นะครับแต่ว่าการที่จะล็อกริบบิ้นให้อยู่เนี่ยมันจะต้องสอดเข้าไปในรูของเส้นที่1ตรงนี้เห็นรูของเส้นที่1นะครับเทคนิคง่ายๆก็คือ เราเอาส่วนยาวมาก่อน นี่เอาด้านยาวมาก่อนนะครับเอาด้านยาวสอดลงไปตรงนี้ก่อน สอดลงไปเลยวิธีการอาจจะนอนมานี้ อาจจะเมื่อกี้เราสานอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับพอมาถึงขั้นตอนที่4เส้นที่4เนี่ยเรานอนแล้วก็สอดเข้ารูของเส้นที่1ตรงนี้นะครับเอาด้านยาวสอดไปก่อน สอดลงไปถึงข้อที่เราพับไว้นะครับให้มันล็อกเส้นที่3ไว้อย่างนี้ แล้วก็เส้นสั้นตรงนี้ก็สอดเข้าด้านหลังตรงนี้นะครับ แบบนี้ การสานของเราก็จะเสร็จวิธีการตรวจสอบก็คือว่า อันยาวเส้นยาวจะต้องอยู่ด้านบนเส้นยาวจะต้องอยู่ด้านบนแบบนี้ถูกต้องนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการห่อเหรียญนะครับเราก็จะนำเหรียญเนี่ยมาวางด้านบนตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการห่อเหรียญนะครับ เราก็จะนำเหรียญบาทเหรียญ5ก็ได้นะครับเหรียญ2บาทก็ได้ขึ้นอยู่กับ การทำเหรียญโปรยทานของเรานะครับว่าเราจะเอาไปใช้งานอะไรเนาะ เราจะวางเหรียญไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับจากนั้นจะพับทั้ง2เส้นเริ่มจากด้านขวามือก่อนนะครับพับทั้ง2เส้นเลยไปคู่กันแบบนี้ แล้วก็พับข้างล่างขึ้น นะครับ ต่อไปพับทางซ้ายเส้นนี้ดูให้ดีนะครับ แล้วก็สุดท้ายถ้าพับลงเฉยๆเนี่ยมันจะไม่ล็อกใช่ไหมครับเราจะต้องสอดเข้าไปในนี้ในรูตรงนี้นะครับ สอดลงไปเลยทั้ง2เส้นเลยนะครับ สอดลงไปเสร็จแล้วปุ๊บนะครับดึงทุกด้านให้ตึงอย่าดึงรั้งเกินไปหรือว่าอย่าปล่อยให้หย่อนเกินไปนะครับดึงให้พอดีมุมต่างๆ พอดีเสร็จแล้วเอามือกรีดครับเอาเล็บกรีด ทุกมุมเลยเพื่อให้ มุมริบบิ้นเนี่ยเขาล็อกอยู่ตรงนี้จะได้ไม่หลุด เราก็จะห่อเหรียญไว้ข้างในเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเส้นสั้นกับเส้นยาวใช่ไหมครับต่อไปจะเป็นการพับกลีบให้เราหันเส้นยาวเนี่ย ให้อยู่ด้านบนนะครับวิธีการก็คือ พับไปข้างหลัง ดูให้ดีนะครับพับไปข้างหลังลักษณะจะเป็นแบบนี้บางคนพับมาข้างหน้าแบบนี้ผิดนะครับแล้วเราจะพับไปต่อไม่ได้พับไปข้างหลังแล้วก็ บีบลงข้างหลังให้เป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้ บีบลงข้างหลังดูให้ดีนะครับไม่พับมาข้างหน้านะครับ บีบลงข้างหลังนี่ ริบบิ้นเขาจะต้องถูกพับไปข้างหลังจากนั้น เอาหางริบบิ้นนะครับ จับขึ้นมาเลยแล้วก็เสียบนะครับรูที่อยู่ด้านหน้าของกลีบที่เราพับ เสียบเข้าไป นะครับกลีบก็จะขึ้นออกมาเป็นแบบนี้ ดูให้ดีนะครับลองดูอีกอันนึงพับไปข้างหลัง พับลงข้างหลังใช่ไหมครับแล้วก็ตวัดหางมาเสียบอย่างนี้เลยห้ามม้วนนะครับถ้าใครม้วนแบบนี้ แล้วม้วนแบบนี้เสียบ ผิดกลีบจะไม่ขึ้นแบบของครูนะครับก็คือ จับมาหางแล้วก็เสียบเข้าไปเลย ลองดูให้ดีนะครับทำตามไปเลยแล้วก็พับกลีบต่อไปได้เลยนะครับ กลีบที่3นี่นะครับกลีบที่3แล้วก็ พับกลีบที่4กลีบที่4นี้หลายคนงงเพราะว่ามันจะมีหางของเส้นที่1เมื่อกี้นะครับเราต้องเปิดหางของเส้นที่1ขึ้นมาก่อนแล้วก็พับ ตามปกติได้เลยนะครับพับเส้นยาวนะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นถ้าสมมติว่า เราดึงแรงเนี่ยบางทีริบบิ้นเขาอาจจะพับ อาจจะยับได้นะครับก็ต้องค่อยๆทำ โอเคเราก็ได้กลีบข้างนอกทั้งหมด4กลีบแล้วนะครับต่อไปเป็นขั้นตอนของการทำกลีบตรงกลางนะครับหลายคนงงว่ามันจะขึ้นเป็นกลีบได้ไงนะครับวิธีการก็คือเราจะเปิดเส้นนี้ขึ้นมาก่อน เปิดปุ๊บมันจะมีช่องตรงนี้นะครับ เส้นที่1เราจะจับแบบนี้นะครับ คว่ำลงแล้วค่อยเลี้ยว ห้ามม้วนถ้าม้วนแบบนี้ไม่ได้นะครับจับกดหัวลงแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปตามที่เราเปิดเลย เลี้ยวซ้ายไปเลยนะครับ นี่แล้วก็ดึงค่อยๆดึงนะครับอย่าให้ริบบิ้นยับถ้าริบบิ้นเขายับเนี่ยเขาจะไม่ขึ้นเป็นกลีบ เนี่ยอย่างแบบนี้นะครับจะเริ่มยับแล้วเราต้องถอยออกมาก่อนแล้วก็เอามือเนี่ยทำให้เขาพองๆออก แล้วก็ค่อยๆสอดเข้าไป มุมที่ถูกต้องนะครับกลีบที่ถูกต้องเวลา ออกมาแล้วเนี่ยกลีบเขาจะคล้ายๆกับ ภูเขา อันนี้ มันยับไปนิดนึงไม่เป็นไรดูกลีบต่อไปนะครับ กลีบต่อไปเราก็หมุนมาทางนี้ ช่องนี้มันเปิดอยู่แล้วใช่ไหมครับเราจับเส้นนี้กดลง แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปค่อยๆดึงนะครับค่อยๆดึงเนี่ยดึงให้หางเขาออกไปทางนี้ ดึงออกไปปุ๊บกลีบก็จะขึ้นประมาณนี้เหมือนเป็นกลีบภูเขาเนาะอันนี้ของคุณริบบิ้น มันจะยับนิดนึงอ่ะมันเป็นอะไร ค่อยๆทำนะครับค่อยๆทำโอเคแบบนี้ได้แล้วเนาะ เนี่ยมือใหม่ก็อาจจะขึ้นตรงนี้ยากนิดนึงนะครับ เลี้ยวไปใช่ไหมครับเนี่ยก็ค่อยๆดึงแน่กลีบเขาจะขึ้นแบบนี้ถ้าแบบนี้คือสวยนะครับถ้าแบบนี้คือสวย แล้วก็กลีบสุดท้ายก็กดลงแบบนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลี้ยวไปตรงนี้ เนี่ยนะครับค่อยๆดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้ง4ด้านจะเห็นว่ากลีบที่ไม่สวยก็คือกลีบที่1นะครับเดี๋ยวครูลองแก้ไขดูซิว่าเนี่ยด้านในเขาพับเห็นไหมครับถ้าด้านในพับเราก็ค่อยต้องค่อยๆแก้ไขเนี่ยต้องอย่าให้มุมเนี้ยเขาพับลง แต่กลีบนี้ ไม่ยอมเลยไม่ยอมขึ้นมาให้ครูเลยเนี่ยเขาจะพับไปตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกค่อนข้าง สำคัญนะครับ ครูจะลองเอามือสอดไว้ตรงนี้ โอเคก็พอจะแก้ไขได้ไหมครับ พอเราได้กลีบด้านนอก4กลีบนะครับกลีบด้านใน อีก4กลีบเราก็จะทำการตัดนะครับเทคนิคก็คือเฉียงปลายกรรไกรให้เข้าหาตรงกลาง ทุกด้านนะครับเฉียงให้เข้าหาตรงกลางเนี่ย เฉียงลงไปเห็นไหมครับ อย่าเฉียงออกแบบนี้นะเฉียงเข้านะครับเนี่ยให้ปลายกรรไกรเนี่ยเข้าหาตรงกลาง นี่ แบบนี้ นะครับ ให้ปลายกรรไกรเข้าหาตรงกลาง ทุกด้านเลยนะครับทุกด้านเลยกรรไกรต้องคมนะครับถ้ากรรไกรไม่คมเนี่ย ริบบิ้นก็จะไม่ขาดเนาะโอเคเราก็จะได้เหรียญโปรยทานออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับเศษริบบิ้นต่างๆเก็บไปทิ้งถังขยะให้เรียบร้อยอย่าปล่อยให้ปลิวเรี่ยราดนะครับ นี่ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเราสามารถสลับสีก็ได้นะครับสลับสีใช้สีอะไรก็ได้หรือว่าเราจะทำเป็นสีล้วนแบบนี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนได้เลยนะครับสำหรับ ประโยชน์ของเหรียญโปรยทานก็คือชื่อเขาก็บอกแล้วนะครับว่าเหรียญโปรยทานก็จะเอาไปโปรยตามงานต่างๆนะครับเพื่อเป็นการบริจาคทานอย่างเช่นงานมงคลก็คืองานบวชนะครับงานอวมงคลก็คืองานศพนะครับที่จะเห็นเขาโปรยกันอยู่บ่อยๆนะครับ สาเหตุที่ครูให้เราลองทำเหรียญโปรยทานเพราะว่า วัสดุอุปกรณ์เนี่ยไม่เยอะเลยใช่ไหมครับก็จะมีแค่ริบบิ้นนะครับมีกรรไกรแล้วก็มีเหรียญแค่นี้เองเราก็สามารถทำได้เกิดว่า มีญาติพี่น้องของเราที่ บวชนะครับบวชพระเนี่ยเราก็สามารถทำถ้าเราทำเป็นนะครับเราก็ลงมือทำแล้วก็เอาไป ร่วมทำบุญกับเขาได้นะครับ